สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียกันก่อนนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกา ญี่ปุ่นพบเกาหลีใต้ ยู เอ อี พบจีน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทีมชาติไทยพบทาจิกิสถาน และซาอุดิอาระเบียพบอิรัก แล้วเราไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับ เวลาตีสอง เซบีย่าพบกับมายอร์กา ต่อไปกันโชเซเรียอานะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โรม่าพบโบโลญญา และเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที เอซีมิลานพบอินเตอร์มิลาน ต่อไปแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เวลาตีสอง มิดเดิลสโบรพบลีดยูไนเต็ด ต่อไปแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เวลาตีสอง มิดเดิลสโบรพบลีดยูไนเต็ด และต่อไปซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกส เวลาตีสองสิบห้านาที ฟาเรนเซ่พบเบนฟิก้า ต่อไปเซกุนดาดิวิซิออนสเปนนะครับ เวลาตีหนึ่งสามสิบนาที กาตาเคนาพบโอเบียโด และต่อไปซุปเปอร์ลีกตุรกีเวลาเที่ยงคืน ชีวาสปอร์พบเฟเนบาเช่ และต่อไปออสแวนคานสวีเดนเวลาเที่ยงคืน เอฟบอกพบคันมา ต่อไปซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กเวลาเที่ยงคืน นอร์เชลลันพบอาร์ฮุส และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ